ฝั่งตรงข้ามกับบริเวณภูผาสิงห์ ก็จะเรียกว่าภูผาหม้อ บริเวณตรงนี้ ผมได้มาอยู่ประมาณ 20 ปีที่ผ่านมา จาก บริเวณ ที่เป็น สภาพป่าเสื่อมโทรม วันนี้บริเวณภูผาสิงห์วาเล่แห่งนี้ มีต้นไม้ ที่ทั้งผมปลูกขึ้นมา ทดแทนจากการที่ถูกทำลายในอดีต จนเป็นป่าใหญ่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่ผม ได้สร้างงานศิลปะ และในช่วงเดือน ตุลาที่จะถึง ก็จะมีการแสดงแกลเลอรี่ ในหัวข้อว่า ท่อนี้ คำว่าท่อนี้ก็คือ งานที่ผมทำมา10 กว่าปีเกี่ยวกับเรื่อง การถ่ายภาพหรือ การ เล่าเรื่องราวต่างๆจากภาพ ที่ผมได้ เที่ยวค้นหา ไปตามสถานที่ต่างๆของทั่วทุกมุมโลก ก็จะจัดมาโชว์แสดงณบริเวณแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ผม จะนำผลงาน ของผมได้ออกมาโชว์ต่อสายตาสื่อ ตาม สื่อสายตากับคนที่ชอบในงานด้านศิลปะ และต้องถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผม จะได้ เอาเรื่องราวต่างๆที่ได้ไปมา อย่างน้อยๆ30 กว่าประเทศ มุมมองต่างๆ ที่แต่ละประเทศ ที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลกและวิถีความเป็นอยู่ของ ชุมชนต่างๆวิถี และวัฒนธรรมการกินการอยู่ของคน ทั่วทุกมุมโลกมาแสดงณบริเวณแห่งนี้เจอกันครับในเดือนตุลาคม ที่จะถึงนี้ ผมจะเริ่มจากวันที่ 8 ตุลาคม 2555 เป็นต้นไป